ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
กับอีกเจ็ดร้อยก็ได้เวลาที่เราควรจะอ่านข่าวกันก็สวัสดีเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับอยู่กับผมพบกับข่าวชาลีโปรเจกต์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับคุณแนะนำตัวด้วยสิครับเวลาผมแนะนำตัวปุ๊บคุณต้องแนะนำต่อด้วย
ได้ครับ
โอเค
ผมชื่ออาร์เธอร์ลันตปเจสครับ
มาก็เรามาเข้ากันที่ข่าวแรกเป็นเป็นข่าวที่ผมก็ได้เล่าหลายครั้งแล้วแต่ว่าก็ยังเกิดขึ้นกันอยู่บ่อยๆเนาะ
บ่อยๆ
บ่อยๆคุณช่วยเสียงดังขึ้นเวลาอ่านข่าวนะครับวันนี้เราจะเข้าสู่ช่วงจริงจังหน่อย
ก็คือหมาลายจุดคูบอน ยกพวกตี กับหมาไม่มีลาย ปัญหาเกิดจากเจ้าของหมาดูหมาคูบอน เลี้ยงดีกว่า เลยให้กิจกรรมกับ
เลยทำให้
เลย เลยทำให้
อิจฉา
อิจฉา
กัน
กัน And this is how they pick a fight. Yeah.
อืม
แต่ไม่มีใครชนะ
อืม
No one win. แล้วทั้งสองฝ่าย สะกดกิน สะกดกิน
ก็ดีกัน
ก็
ก็เนื่องเนื่องด้วยเอฟซี
ก็ดีกัน
ของเราเนี่ยมีชอบการฟังข่าวที่ไม่ใช่แค่ภาษาไทยนะเนื่องจากว่าเรามี เอฟ ซี ที่หลากหลายหลากหลายคน
อืม
คุณช่วยอ่านเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็ได้แปลอ่านอ่านไปเลยครับ
ได้ ได้ครับ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
มาเรามาอ่านข่าวกัน
โอเค A horse have ไม่ใช่ A dog have a line, a spotted line, a white line is so clean in Kubon. It like to pick a fight with other dogs that that don't have spotted lines or maybe nice color.
อืม
The problem ยังไม่จบ The problems came from the owner because the dog Amy in Kubon he have better time petting him.
ก็
So So he likes to pick a fight.
เข้าข่าวที่สองคุณคุณเล่าเป็นภาษาอังกฤษเลยก็ได้เดี๋ยวผมค่อยแปลภาษาไทยให้มาเข้าข่าวที่สองภาษาอังกฤษ
คุณ ภาษาอังกฤษ Toys has been upping the price.
คือช่วงนี้ราคาของเล่นขึ้น
ใช่
อืม
Making kids have less toys.
อื มคือของทำให้เด็กๆเนี่ยได้ของเล่นปริมาณที่น้อยลง
ที่นี่มีเด็กนะอืม
เด็กๆได้ของเล่นปริมาณที่น้อยลง
ใช่ครับ Mommy and Daddy saying, complaining, the price is too high, we cannot buy it.
ก็คือเนื่องด้วยพอของเล่นแพงขึ้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆหลายคนเนี่ยก็ได้บ่นนะพูดถึงราคาที่มันมันแพง
ใช่
อืมเลยไม่กล้าที่จะประไม่กล้าที่จะไม่กล้าที่จะใช้เงิน
ใช่
ใช้เงินเก็บซื้อให้ลูกๆก็
ใช้เงินเก็บซื้อให้ลูก ผมมีตังค์
หวังว่าเด็กๆจะเข้าใจกันด้วย
ใช่ครับ
อืม
อืม
ป้ายไฟสวย
สวยดีครับ
ต้องขออภัยด้วยครับวันนี้ที่หน้าตาอาจจะดูตึงๆหน่อยหนึ่งด้วยอ๋อเสื้อตึง
อ๋อเสื้อตึง
ตัวตึง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ